สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับผมวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของหวยไทยพวนครับ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่าเลขของหวยไทยพวนครับผมเพิ่นให้เขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับผม ให้เข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันนะครับ ของหวยไทยพวน ดังมากครับผม แต่ว่าเลขเพิ่นเป็นบนล่างกลับด้วยเด้อครับผมเนาะนี่ครับผม ชุดเต็มครับของงวดนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ โค้งสุดท้ายครับผมเพิ่นยังเน้นย้ำให้แค่สองคู่ครับผมเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพิ่นเน้นย้ำมาแค่สองคู่ครับผมโค้งสุดท้ายครับของหวยไทยพวนครับผม ก่อนอื่นครับผมเนาะผมขอเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ทางช่องฟังก่อนครับผม เมื่อก่อนนี่ครับผมผมฝันว่า ได้ไปทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษาครับผม วัดป่าพุทธรักษา วัดประจำหมู่บ้านนะครับเนาะ แล้วก็หลังจากที่ผมทำบุญเสร็จแล้ว กับมีผู้หญิงคนหนึ่งย่างมาหาผม เพิ่นว่าพหัสอย่าลืมเด้อหนึ่งเจ็ดครับผม มีแค่นี้ครับผมเนาะเลขความฝัน ฝันกับบ่ยาวครับผม ย้ำอีกครั้งครับผมเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ผมฝันว่าผมได้ไปทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษาครับ วัดประจำหมู่บ้านนะครับ หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วครับผมเนาะ กะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับผม ย่างมาหาผมเพิ่นว่า พหัสอย่าลืมเด้อ หนึ่งเจ็ดครับผม เลขความฝันครับ เดี๋ยวผมเขียนเลขความฝันให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งก่อนครับผมเนาะเลขความฝันเดี๋ยวค่อยไปเขียนของ หวยไทยพวนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม เพราะว่าหวยไทยพวน เพิ่นเข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกัน แต่ว่าเพิ่นให้เน้นย้ำมากโค้งสุดท้ายมีแค่สองคู่ครับผม พหัสครับ เลขความฝัน เลขความฝัน เลขความฝันครับ หนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวครับ หนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ หนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวครับผม ลงวันที่สิบหกทับสาม ทับหกเจ็ดครับ นี่ครับผมเนาะเลขความฝันของผมเองครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ยังมาบอกผมว่าพหัสอย่าลืมเด้อหนึ่งเจ็ดครับผมนี่ครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเลขความฝันครับทำมากก็ตามได้บ่มากก็ผ่านทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะผมแค่เป็นสื่อกลางนำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาครับผมมาครับของหวยไทยพวนครับอันนี้เลขความฝันนะครับ หวยไทยพวนครับผมเนาะ นี่ครับผม ชุดเต็มครับชุดเต็ม ดับหกสิบหน่วยบนล่างครับเด่นที่สามกับเจ็ดบนล่างครับจับคู่สาม เจ็ด สาม แปด เก้า สาม แล้วก็สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่งแล้วก็แปด หนึ่งครับผมแต่ว่าคลิปนี้ เพิ่นเน้นย้ำมาแค่สองคู่ครับผมเน้นย้ำมาแค่สองคู่ครับผมเนาะของหวยไทยพวน พา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งก่อนว่า ของเพิ่นเขาจริงบอหรือว่าผมโมเองบอครับผมเนาะ ของหวยไทยพวนครับผม มาครับผมมาดูก่อนเลยว่า ผมไม่ได้โม้นะครับผมพูดความจริงครับผมเนาะไม่ได้โม้ครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยมา อันนี้งวดที่เข้าสามสี่อันนี้ งวดที่เข้าเก้าศูนย์ นี่ งวดแรกครับผมเนาะที่ผมลงคลิปไปครับ วันที่สิบเจ็ดมกราคมครับผมสิบเจ็ดมกราครับ นี่ครับผม วิ่งเก้ากับเจ็ดบนล่างดับศูนย์บนล่างครับเลขออกเก้าเจ็ดเก้าครับล่างหกหนึ่งครับนี่ครับเข้าที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับวิ่งบนล่างมาทั้งสองตัวนะครับวิ่งเก้ากับเจ็ดครับ งวดแรกนะครับงวดที่สองครับ งวดที่สองครับ หลังเลขออกส่งมาให้วันที่สิบเจ็ดมกราครับผมเนาะหลังเลขออกครับผม เลขออกปั๊บครับผมเนาะเพิ่นส่งมาเลยครับผมนี่ครับ หวยไทยพวนครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาครับผมวิ่งเก้ากับเจ็ดบนล่างครับนี่ครับดับสอง สิบหน่วยบนล่างครับผมเลขออกล่างครับผมเนาะศูนย์เก้าครับให้เก้าศูนย์เลขออกศูนย์เก้าก็ถือว่าเข้าครับผมนี่ครับ ศูนย์เก้าบนออกศูนย์หกสามครับดับสองกระดับยูครับผมเนาะสองงวดติดต่อกันแล้ว งวดต่อมาครับ วันที่สิบหกกุมภาครับสิบหกกุมภาดับหกสิบหน่วยบนล่างครับวิ่งสามกับหนึ่งครับจับคู่เข้าที่สามสี่สี่สามนะครับให้สามสี่เลขออกสี่สามครับนี่ครับ เลขออกล่างสี่สามครับบนสามเก้าห้าครับผมเนาะดับเอาอยู่ครับผมนี่ครับ หมดที่ว่านี่ครับผมสิบหกมกสิบหกอ่ากุมภาครับผมเนาะหกดังมากครับผมเพิ่นให้ดับหกครับผมนี่ครับ เข้ามาสามงวดติดต่อกันแล้ว งวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว นี่ครับผมงวดที่แล้วครับ นี่ครับดับสี่ สิบหน่วยบนล่างครับ เด่นแปดรองเด่นแปดกับศูนย์บนล่างครับจับคู่เข้าที่สามศูนย์ศูนย์สามนะครับ นี่ครับเลขออกบนครับหกศูนย์สามออกล่างครับเจ็ดเก้าครับนี่ครับ ของแท้ครับผมเนาะเขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับเข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ นี่ครับผม งวดนี้ครับชุดเต็มครับดับหกสิบหน่วยบนล่างครับ เด่นสามกับเจ็ดบนล่างครับจับคู่สาม เจ็ด สาม แปด เก้า สามแล้วก็สี่ เจ็ดแล้วก็เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งครับ นี่ครับ ชุดเต็มครับผมเนาะมือนี้แต่มีแค่สองคู่ชุดคัดเน้นของหวยไทยพวนมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาครับผมมาครับ วันนี้ครับผมเนาะส่งมาให้แค่สองคู่เน้นย้ำโค้งสุดท้ายครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดบนล่างกลับด้วยครับโค้งสุดท้ายครับนี่ครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดบนล่าง ครับโค้งสุดท้าย วิ่งหนึ่งครับ โค้งสุดท้ายครับผมเนาะของหวยไทยพวนครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะอันนี้ชุดเต็มได้ไปแล้วนะครับ มาครับผมโค้งสุดท้ายชุดคัดเน้นเข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับไม่ได้โม้นะครับของแท้ของแท้ของแท้ฮ่าฮ่าฮ่า หวยไทยพวนครับ ของแท้ของแท้ของแท้ครับผม ไม่ได้โม้ครับผมเนาะเข้าจริงครับเจ้าไหนเข้าก็คือเข้าครับผมเนาะเจ้าไหนไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับไม่มีการโกหก เอฟ ซี ทางช่องครับผม รับประกันได้เด้อ ถ้าเป็นแฟนคลับผมจริงๆครับจะรู้ว่าผม บ่เคยโกหก เอฟ ซี ทางช่องมีแต่ความจริงใจเราจะสรรหา เลขเด็ดมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะฮ่าฮ่า บอกขอข้างตัวของเนี่ยครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายครับ วิ่งหนึ่งบนล่างครับ วิ่งหนึ่งบนล่างครับโค้งสุดท้ายครับ จับคู่ครับ หนึ่ง เจ็ด เจ็ดหนึ่งครับ หนึ่งแปด แปดหนึ่งครับมีค่อยมีแค่สองคู่นะครับ บนล่างนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับผมเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งครับลงวันที่ สิบหกครับ ทับสามทับหกเจ็ดครับหวยไทยพวนครับผมเนาะ นี่ครับผม ซึ่งตรงกับของผมครับผมนี่ครับ คลิปที่แล้วผมสรุปเลขวิ่งผมก็ให้เน้นแล้วครับผมเนาะผมก็เล่าความฝันให้ฟังว่าผมฝันว่า เดินทางไปทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษาครับวัดประจำหมู่บ้านแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับผมเนาะหลังจากที่ทำบุญเสร็จครับ เดินมาหาผมบอกผมว่าพหัสอย่าลืมนะงวดนี้หนึ่งเจ็ดครับผม นี่ครับเลขความฝันครับผมเนาะ นี่ครับผมให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอครับผมเอาของหวยไทยพวนครับ อันนี้ครับผม ชุดเต็มครับผมเนาะชุดเต็มครับ ฝั่งนี้ครับชุดคัดเน้นครับผมฝั่งนี้ชุดคัดเน้นครับ เน้นให้แค่สองคู่ครับโค้งสุดท้ายครับของหวยไทยพวนครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งบนล่างครับวิ่งหนึ่งบนล่างครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะนี่ครับผม เอากระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ